สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาบอกวิธีนะครับทำให้เกม Odin Valhalla Rising นะครับผมทำให้ตัวเกมเป็นภาษาไทยนะครับผมซึ่งณปัจจุบันที่ผมอัดคลิปนี้นะก็ไม่แน่ใจว่าตัวเกมมีภาษาไทยแล้วหรือยังนะเพราะว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมผมไม่มีภาษาไทยครับพี่แต่ว่าเพื่อนผมมีอะไรแบบนี้เนาะก็ไม่แน่ใจว่ามีหรือยังเนาะภาษาไทย ก็แต่ว่าในอนาคตข้างหน้าก็ไม่แน่ใจว่าจะอัปเดตมาไหมเนาะภาษาไทยแต่ว่าตอนนี้ก็ผมมีวิธีทำให้แก้ขัดไปก่อนเนาะสำหรับทำให้เกมเป็นภาษาไทยเนาะแก้ขัดเนาะ ก็เดี๋ยวไปดู วิธีเนาะทำให้เป็นภาษาไทยแต่ว่าตอนนี้ไปดูในตัวเกมก่อนนะว่าภาษาไทยแปลประมาณไหนเนาะเบื้องต้นเป็นยังไงนะครับเนาะก็การแปลก็อิงตาม Google Translate นะครับเนาะ ก็อันนี้เป็นเมนูตั้งค่านะครับเมื่อกี้ผมเข้าไปเซตเมนูตั้งค่าเบื้องต้นให้ดูนะครับผมอันนี้ก็ นี่ครับผมบรรยากาศเนาะ ดู interface ก่อนนะครับก็ตัว quest หลักนะฮะก็จะมีเป็นภาษาไทยให้ดูนะ อันนี้ก็มันจะชุลมุนหน่อยนะครับผม <laughs> คนเยอะครับ ก็จะมีอาการกระตุกกระตุก <laughs> บางช่วงนะครับผม นี่ครับผมอันนี้ก็ interface เมนูก็แปลให้นะครับนี่รายการเนาะ อันนี้ให้ดูเบื้องต้นนะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็นี่ครับผมกาชาเนาะ แพ็กเกจซื้อของอะไรประมาณนี้นะก็แปลให้นะ นี่ครับผม ก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดข้างในก็นี่ ก็แปลให้นะผม ส่วนโปรแกรมตัวนี้นะครับผมก็เวลาเกมทำการอัปเดตมาเนาะ อัปเดต patch ต่างๆนะมันก็จะอัปเดตตามไปด้วยนะครับผม โปรแกรมที่ใช้แปลตัวนี้เนาะ ใครที่อยากดูไวๆก็ท้ายคลิปเลยนะอันนี้ผมให้ดูเบื้องต้นก่อนนะ อันนี้ก็แพ็คต่างๆนะ อันนี้รางวัลความสำเร็จอะไรประมาณนี้เนาะ ผจญภัยต่อสู้เนี่ย ก็แปลการแปลก็อิงตาม Google Translate นะผมภาษาก็อาจจะไม่ได้สละสลวยเนาะ เพราะว่าอิงตาม Google Translate แก้ขัดนะ ส่วนทางตัวเกมจะมีภาษาไทยไหม อันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะ <laughs> ยังไม่แน่ใจนะผม ก็เห็นในกลุ่มนะครับบางคนบอกว่าทำไมผมมีภาษาไทยแต่ว่าเอ้ยทำไมเพื่อนผมมีแต่ว่าผมไม่มีอะไรเนี่ยอะไรประมาณนี้แล้วเนาะ อันนี้ผมก็งงนะมันยังไงนะเนาะบางคนมีบางคนไม่มีนะ มันเข้าเซิร์ฟเดียวกันไหมวะอะไรประมาณนี้นะ ก็แปลประมาณนี้นะผม อันนี้ก็แผนที่เนาะ แผนที่ ก็แปลให้นะครับผม แผนที่โลกอะไรประมาณนี้ก็รายละเอียดเนาะ น้ำตกเนินเขามิดกาด อันนี้ก็คนเยอะชิบหายนะ <laughs> อันนี้ผมปรับสุดเลยนะ อันนี้ผมปรับ กราฟิกสุดเลย เวลามาชุลมุนกับผู้คนเนาะก็จะ มีอาการกระตุกอยู่ บางช่วงนะครับ คนเยอะเกิน โอเคเดี๋ยวให้ดูอะไรต่อดี อันนี้ก็เป็นการปรับมุมกล้องเดียวกันเอาดูคนดูรายชื่อคน ประเทศไหนก็ไม่รู้นะอันนี้ก็ เดี๋ยวให้ดูอวตารนะอวตารเท่ๆรายละเอียดการแปลนะ นี่อันนี้ก็ ร่างทองร่างทอง <laughs> ใครเปิดได้นะ <laughs> มีใครเปิดได้ไหมครับเนี่ย ไอตัวทองเนี่ย เห็นในกลุ่มมีบางคนเปิดได้แล้วนะ สำหรับสายฟรีนะ <laughs> ถ้าสายฟรีแบบว่ารีแล้วเปิดได้มีไหมนะ แล้วก็เอามาขายกันเนาะ อันนี้ก็รายละเอียดนะครับเนาะ จู่โจมป้องกันความแม่นยำนะค่าหลบอะไรประมาณนี้เนาะ การแปลนะผม ก็ลองดูได้นะรายละเอียดใครขี้เกียจดูก็ข้ามไปท้ายคลิปนะผมสำหรับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้ดูก่อนนะครับว่าแปลประมาณไหนเนาะ อันนี้ก็สัตว์ขี่เนาะ อันนี้ก็เป็นสัตว์เดินสัตว์บินเนาะ นี่ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ทำให้เป็นภาษาไทยกันเลยนะครับว่าจะมีวิธีการยังไงบ้างเนาะ โอเคครับผมไปกันเลยครับผม ก็วิธีการทำให้เป็นภาษาไทยนะครับก็ทุกคนจะต้องนี่ครับเข้ามานี่นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยนะนี่ครับโปรแกรม Lagofast เนาะ โอเคก็อันนี้เป็นสำหรับ Windows เนาะแต่ว่ามันจะรองรับเป็นแบบพวกคอนโซลแล้วก็มือถือด้วยนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะประมาณไหนเนาะสำหรับมือถือเนาะน่าจะรองรับนี่เป็น Windows Mac เนาะ Android iOS PlayStation นะ Xbox อะไรประมาณนี้ เห็นว่ามีการรองรับอยู่นะแต่ว่ามือถือผมไม่แน่ใจว่า ทำไงเนาะ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับอันนี้ก็จะทำเป็นแบบว่าคอมพิวเตอร์ PC ให้ดูนะครับอันนี้ ก็โหลดมาก็ นี่ครับผม ก็จะได้ตัวนี้นะ เป็นตัวติดตั้งนะครับผม ก็เป็นตัว install เนาะ ก็ถ้าเราติดตั้ง install เสร็จก็จะได้ตัวนี้เนาะ Lagofast ตัวนี้มาเนาะ ก็กดเข้าไปก็อันนี้แป๊บหนึ่งนะ มันจะมืดหน่อยเพราะว่าผมมี 2 จอเนาะ pop-up มันเด้งอีกจอจอนี้เลยมืดนะ ก็เข้ามาเนาะ ก็จะได้หน้าจอประมาณนี้เนาะสำหรับโปรแกรม Lagofast นะผม นี่ผมเข้ามาเพื่อนๆก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ต้องซื้อแพ็กเกจรายเดือนด้วย <laughs> รายเดือนด้วยนะครับผม ก็ไม่แพงอะไรมากนะ ประมาณ100กว่าบาทมั้ง ก็ถ้าสำหรับ 1 เดือนเนาะ ก็สมัครสมาชิกไปเนาะ ก็ง่ายๆก็ต้องเสียตังค์นะครับสำหรับการแปลภาษาเนาะ ก็เข้ามาก็นี่ครับ ก็หาเกมเนาะ หาเกม Odin Valhalla Rising นะครับผม ก็เข้าไปที่ตัวนี้เนาะ แปลภาษาในคลิกเดียวเนาะ อันนี้ก็กดเข้าไปนะครับผม ก็นี่ก็มีให้เลือกหลายภาษาเลยนะครับผม นี่แต่ว่าจะต้องทำให้ตัวเกมเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อยเปลี่ยนภาษาเนาะ อันนี้ก็เราจะไปที่ภาษาไทยกันนะ ก็ apply ไปนะ แค่นี้เลยครับผม ก็สามารถเล่นเกมได้เลยเนาะ ก็จะเป็นภาษาไทยเลยนะครับ อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆอีกนิดก็คือตัวโปรแกรมนี้เนาะ ก็ไม่ได้แค่แปลภาษาเนาะ แค่เกมนี้เนาะ ก็ Monster Hunter ไว้ก็แปลให้เหมือนกันนะ อันนี้ผมเคยลงใน YouTube ไปแล้วแหละ นี่อันนี้อัปเดตแป๊บหนึ่ง <laughs> ก็เกมอื่นก็แปลให้เหมือนกันนะครับสำหรับเกมที่รองรับเนาะ บางเกมก็แปลให้ บางเกมก็แปลไม่แปลให้เนาะ นี่อันนี้ก็แปลภาษาไทยเนาะสำหรับ Mon Hun เนาะ ส่วนเกมอื่นที่รองรับที่ผมเคยเล่นก็จะมีนี่เดี๋ยวนะ เกมอะไรวะ นี่ Throne and Liberty เนาะ ก็แปลให้เนาะ ก็ลองไปศึกษาดูครับสำหรับโปรแกรมนี้เนาะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับวิธีเนาะแปลภาษาของเกม Odin Valhalla Rising นะครับผม ก็คร่าวๆเนาะประมาณนี้ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม